สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้เราจะพาท่านมาชมลักษณะของทุเรียนเล็กที่เรา เอาลงปลูกที่ดินนะครับ เอาลงปลูกไปลงดินได้ครบ หนึ่งร้อยกับสิบ วันแล้วครับ นี่กำลังแตกยอดออกมาครับว่าเป็นการแตกยอดเป็นครั้งที่สองในรอบ หนึ่งร้อยสิบ วันนะครับ นะก็จะเป็นลักษณะการปลูกแบบที่เราพยายามที่จะ ชี้ให้ท่านเห็นนะครับว่าการที่เราเอาดินร่วนที่เป็นดินมาจากใต้กอไผ่แถวๆนั้นนะครับขุดเอามาแล้วมายกโคก มาโยกโคกใส่ตรงนี้เมื่อยกโคกเสร็จแล้วเราก็เอาทุเรียนเล็กลงปลูก ลักษณะการปลูกแบบนี้จึงเป็นการปลูกที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจนะครับว่า ปลูกแบบนี้แล้วมันจะทำให้ระบบรากนั้นเขาทำงานได้เป็นปกติ ทำงานได้แบบไม่สะดุดเลยนะครับ รากของเขาทำงานไม่สะดุดการเจริญเติบโตของเขาก็เป็นไปตามลำดับนั่นเองถือว่าเป็นการแตกใบเป็นชุดที่สองครั้งที่สองในรอบหนึ่งร้อยสิบวันแบบนี้เราถือว่าเราพอใจครับถ้าหากว่าการปลูกทุเรียนนั้นระบบรากดี ยอดก็จะดีตามนะครับ นี่คือการ